สวัสดีค่ะ พี่อิ๋มปัญญสอนนะคะ พี่อิ๋มอธิบายแผนตัวคุ้มครองมะเร็งทุกระยะให้ฟังนะคะ ตัวอย่างอันนี้เป็นคุณผู้หญิงเนาะอายุ 30 ปีนะคะ ค่าเบี้ยรายปีอยู่ที่ 6,380 บาท คุ้มครองชีวิตอยู่ที่ 700,000 บาท ค่ารักษามะเร็งอยู่ที่ 10,000 บาท แล้วก็คุ้มครองโรคมะเร็งนะคะ การรักษาเนี่ยอยู่ที่ 5-15 ล้านบาท อันนี้คือค่าห้องเนาะ แต่อันนี้เป็นค่ารักษา แล้วก็ตรวจพบเป็นแบบเจอจ่ายจบที่ 500,000 บาท รายละเอียดของแผนหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แผนเสนอประกันเป็นแบบนี้ การจะซื้อประกันคุ้มครองมะเร็งกับบริษัทประกันชีวิตนะคะ มันจะต้องซื้อคู่กับสัญญาหลัก เราจะต้องซื้อสัญญาหลักก่อน ถึงจะซื้อสัญญาเพิ่มเติมได้ เปรียบเสมือนเป็นแบบนี้ค่ะ เวลาเรา อันนี้เปรียบสัญญาหลักเป็นเหมือนหัวขบวนรถไฟเนาะ มันก็จะมีสัญญาเพิ่มเติมที่เราสามารถซื้อได้ ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มครองสุขภาพ โรคร้ายแรง การค่าชดเชยต่างๆ แต่ถ้าเรามาซื้อตัวที่เป็นพวกนี้เลยอะค่ะ อย่างเงี้ย มาซื้อพวกสัญญาเพิ่มเติมเลยเงี้ย อย่างเงี้ยเฉยๆเดี่ยวๆอะไม่ได้ แต่ถ้าเราจะซื้อแค่สัญญาหลักตัวเดียวซื้อได้นะคะ อธิบายแบบนี้ก่อน คราวนี้เรามาดูที่อายุคุณผู้หญิงคนนี้อายุ 30 ปีนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นฝากคืออายุ 30 เนี่ย จนถึงอายุ 90 ฝากอยู่ออมนะคะ อยู่ที่ 20 ปีก็คือถึงอายุ 50 เนาะ ชำระเบี้ยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ชำระเบี้ยคงที่ที่ 3,800 บาทนะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆ จะได้รับความคุ้มครองนะคะ ตั้งแต่วันแรกนะคะ จนถึงอายุ 90 ที่ 200,000 บาท อันนี้คือตัวสัญญาหลัก คราวนี้ก็จะมีคำถามว่า โอ้โห ตัวสัญญาหลักมันแบบยาวมากเลยนะคะ เราตัดให้สั้นได้ไหม สมมุติปีนี้ ครั้งนี้เราส่งไป 20 ปีแล้ว 3,800 เนาะ ส่งไป 20 ปี เท่ากับเป็นเงิน 76,000 ถ้าเราปิดปีที่ 20 เลย เราก็มาดู สมมุติว่าส่งครบปี ส่งครบสัญญาหลักแล้วจะไม่ส่งต่อแล้ว มูลค่าในกรมธรรม์ก็จะเหลือที่ 64,400 บาท แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มัน break even จากเงินต้นเราเนาะ 76,000 ให้มัน break even มันจะอยู่ที่ปีนี้ค่ะ อยู่ที่ปี 25 ค่ะ โอเค สัญญาหลักเราจบไปแล้วนะ เรามาคุยเรื่องของสัญญาเพิ่มเติมตัวนี้บ้าง สัญญาเพิ่มเติมตัวที่ 1 ตัวนี้ เจอจ่ายจบ เจอจ่ายจบวงเงิน 500,000 บาท เบี้ย 1,300 นะคะ ตัวเจอจ่ายจบตัวนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เขาบอกแบบนี้ เรามีวงเงินอยู่ที่ 500,000 บาท แต่ว่าถ้าเกิดพบว่าเป็นโรคในกลุ่มโรคนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งระยะไม่ลุกลาม กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน หลอดเลือดสมองแตกอุดตันนะคะ ตับวาย หลอดลมปอดอุดกั้น ผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ ผ่าตัดลิ้นหัวใจโดยวิธีการเปิดหัวใจ ผ่าตัดเส้นเลือดใหญ่ เส้นเลือดแดงใหญ่เอออร์ตานะคะ ไตวายเรื้อรัง แล้วก็ผ่าตัดเปลี่ยนลำไส้ กลุ่มนี้นะ ถ้าเกิดว่าพบบริษัทจะจ่ายออกมาก่อน 20% ของ 500,000 ก็คือ 100,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่าเจอกลุ่มนี้เลย เจอกลุ่มนี้ กลุ่มโรคนี้ บริษัทบอกว่าจะจ่ายออกมาให้เลยที่ 500,000 บาท แต่ว่าถ้าเมื่อกี้เนี่ย ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เขาใช้สิทธิ์ไปแล้วนะ สมมติเขาเป็นมะเร็งระยะไม่ลุกลาม เขาใช้สิทธิ์ไปแล้ว 100,000 เขาก็จะได้สิทธิ์ที่เหลือก็คืออีก 400,000 นะคะ ก็คือวงเงินของเรามี 500,000 ก็คือใช้จนครบ 500,000 ได้สิทธิ์นั้นนะคะ กลุ่มที่จะดูแลในส่วนของโรคร้ายตัวนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มมะเร็งต่างๆนะคะ กลุ่มหัวใจและหลอดเลือด กลุ่มระบบประสาทและกล้ามเนื้อ แล้วก็กลุ่มอุบัติเหตุนะคะ กรณีนี้ก็จะมีคำถามว่า แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นอะไรเลยล่ะ ไม่ได้เป็นโรคร้ายอะไรที่จะต้องใช้จ่ายเงินตอนก้อนนี้นะคะ เงิน 500,000 บาทนะคะ จะกลายมาเป็นความคุ้มครองชีวิต ก็คือจะมาบวกในส่วนนี้ จะมาบวกเพิ่มให้ในส่วนนี้ ก็เท่ากับว่าเราจะมีความคุ้มครองชีวิตอยู่ที่ 700,000 บาท นะคะ มา เรามาดูตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป เราเรียกว่า ค่ารักษาพยาบาลมะเร็งเนาะ อยู่ที่ 5-15 ล้าน ตัวนี้ให้ผลประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ลองมาดู ผลประโยชน์การรักษาพยาบาลตัวนี้เนี่ย ผลประโยชน์สูงสุดนะคะ อยู่ที่ 5 ล้าน แต่สูงสุด 15 ล้านคืออะไร ถ้า 5 ล้านใช้ไป 3 ปี ปีละ 5 ล้าน 5 ล้าน คือครบ 15 ล้านก็คือจบนะคะ เท่ากับ 3 ปีเนาะ ใช้ครบไปแล้ว 15 ล้านก็คือจบ จบเงื่อนไขที่ 1 คือครบ 3 ปี ใช้ไป 15 ล้าน กับเงื่อนไขที่ 2 ก็คือ ใช้เกิน 5 ปีก็จะจบเหมือนกัน เพราะว่าเขาให้ใช้ปีละ 5 ล้านใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้เกิน 5 ปีอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะใช้กี่ล้าน จะใช้ยังไม่ครบ 15 ล้านก็ตาม ก็จบเหมือนกัน เพราะว่าเกิน 5 ปีแล้ว มันนานเกินไปนะคะ ก็เลยมี 2 เงื่อนไขว่าใช้ครบ 3 ปีใน 15 ล้าน หรือใช้ครบ 5 ปี มันก็คือจบสำหรับโครงการตัวนี้นะคะ มาดูเราจะจ่ายอะไรบ้าง บริษัทจ่ายตั้งแต่ค่าตรวจวินิจฉัยนะ แล้วก็มีเรื่องของค่าห้อง ถ้าเป็นผู้ป่วยในได้ 10,000 นะคะ ในการนอนโรงพยาบาล แล้วก็มีเรื่องของค่าตรวจในฐานะผู้ป่วยนอกนะคะ มีการทำ target therapy Stereotactic radio อะไรอะ radiotherapy นะคะ แล้วก็ในส่วนของการ immune แล้วก็ stem cell กลุ่มนี้ แล้วก็ฮอร์โมนเนี่ยกลุ่มนี้ได้ 500,000 บาทต่อปี แล้วก็มีการใช้ยาต้านการคลื่นไส้ต่างๆ นี้ได้วงเงินอยู่ที่ 200,000 แล้วก็กรณีถ้าเกิดว่ายังไม่ได้มีลูกเนาะต้องการจะมีการเก็บไข่หรือเก็บอสุจิ หรือตัวอ่อนเนี่ยสำหรับไปผสมในอนาคตก็คืออยู่ที่ 100,000 บาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของการติดตามผลเมื่อกี้พี่หญิงบอกแล้วเนาะติดตามผล 5 ปีอ่ะโอเค การตรวจแบบ IVF นะคะ การตรวจหลังจากการรักษาค่าตรวจตรงนี้ให้ 250,000สำหรับคนที่ยังไม่มีบุตรอย่างที่บอกเนาะ อันนี้มีเรื่องของค่าเวชศาสตร์ฟื้นฟูค่ะ ได้ 1 ครั้งนะต่อวันไม่เกิน 50 ครั้งต่อปี 2,500 แล้วก็มีเรื่องของแพทย์ เอ้ยนางพยาบาลเฝ้าไข้ค่ะ ได้ 1 ครั้งต่อวัน ได้ไม่เกิน 50 ครั้งต่อโรคมะเร็ง 2,500 แล้วก็ค่าปรึกษาจิตแพทย์นะคะจำนวน 1 ครั้งต่อวัน แล้วก็ไม่เกิน 50 ครั้งต่อโรคมะเร็ง 2,500 มีการใช้รักษาด้วยวิธีการแพทย์แผนจีนนะคะ 1 ครั้งได้ไม่เกิน 50 ครั้งต่อโรคมะเร็ง แล้วก็ 2,500 เช่นกันนะคะ ค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ไปอีก 100,000 แล้วก็มีค่าวิกผม 3,000 และก็ประคับประคองสุดจนสุดท้ายจนผลประโยชน์การจากเสียชีวิตอีก 100,000 โอเค อันนี้คือผลประโยชน์ของการคุ้มครองมะเร็งค่ะ แล้วก็กรณีนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราแบบตกอยู่ในภาวะของเป็นทุพพลภาพเนาะ ก่อนจะอายุ 60 เนี่ย บริษัทบอกว่าเบี้ยประกันภัยที่จะต้องส่ง 3 3,800อะค่ะ ถ้าเราจำได้นะตัวแรกตัวนี้ เบี้ยตัวเนี้ยจะไม่ต้องส่งแล้ว เดี๋ยวบริษัทเขาจะดูแลให้ ตัวเนี้ยค่ะ เราเรียกว่ากรณีคุ้มครองทุพพลภาพ ซึ่งบริษัทดูแลตรงนี้ให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ โอเค พี่อิมขอสรุปสุดท้ายนะคะ ว่าผลประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการนี้